สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการล้างไส้อ่อนหมูให้สะอาดไม่คาวไม่ขมแบบง่ายๆ นำไปทำอาหารได้อร่อยทุกเมนูเลยจ้า มาให้กำลังใจครัวเล็กๆนะคะ กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยจ้า ไส้อ่อนก็คือไส้ที่อยู่ในลำไส้เล็กของหมูจะมีลักษณะเหมือนถุงแป้งเล็กๆแบบนี้นะคะ เลือกซื้อแบบสดใหม่จะมีสีชมพูแบบนี้นะคะนำมาตัดเป็นชิ้นๆเพื่อสะดวกในการล้างแล้วก็นำไปทำอาหารจ้ะ ส่วนของไส้อ่อนจะค่อนข้างสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นจ้ะ การทำความสะอาดในส่วนนี้ก็ง่ายๆเลยจ้ะไม่ยุ่งยาก และถ้าเป็นในส่วนของลำไส้ใหญ่นะคะ จะมีกลิ่น การล้างก็ต้องล้างทั้งข้างในและข้างนอกค่ะ แม่ผึ้งจะตัดแต่งให้สวยงามโดยตัดส่วนที่เป็นพังผืดที่ไม่ได้ใช้ออกไปจ้ะ มาดูเคล็ดลับง่ายๆในการล้างไส้อ่อนให้สะอาดนะคะ อันดับแรกแม่ผึ้งก็ล้างด้วยน้ำสะอาดประมาณสองครั้ง ขั้นตอนที่สองแม่ผึ้งจะล้างด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา วันนี้เราใช้ไส้อ่อนนะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ในส่วนของเกลือจะช่วยล้างนะคะ ดับกลิ่นคาวของไส้อ่อน ส่วนแป้งมันก็จะช่วยล้างเมือกและกลิ่นคาวในไส้อ่อนนะคะ ทำให้สะอาดมากยิ่งขึ้น เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อย แม่ผึ้งก็จะใช้มือขยำขยำเบาๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้ไส้อ่อนของเรานะคะ สะอาด ไร้กลิ่นคาว ไม่มีรสขม พร้อมนำไปทำอาหารจ้า ต่อมาแม่ผึ้งก็จะนำไปล้างด้วยน้ำสะอาด สองถึงสาม น้ำจนน้ำใสเลยจ้ะ ในส่วนของไส้อ่อนเราไม่จำเป็นต้องกลับด้านในออกมาล้าง เวลาทำอาหารจะมีเนื้อไส้นุ่มๆอยู่ข้างในอร่อยมากๆเลยจ้ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของลำไส้ใหญ่นะคะ ที่เรามาใช้ทำตือฮวนหรือว่าไส้กรอก เราต้องล้างทั้งด้านในและด้านนอกให้สะอาดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วิธีการล้างไส้อ่อนนะคะ แบบง่ายๆ สะอาดไร้กลิ่นคาว แล้วก็ไม่ขมแน่นอนค่ะ พร้อมที่จะนำไส้อ่อนไปทำอาหารเมนูอร่อยๆแล้วค่ะ วันนี้แม่ผึ้งทำไส้อ่อนทอดกรอบ พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วหอมๆ เป็นเมนูยอดฮิตเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีความเหนียวอร่อยของไส้อ่อน ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ติดตามได้ในคลิปต่อไป มาจ้า มากด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติดตามครัวแม่ผึ้ง พบกับเมนูอร่อยๆ ง่ายๆได้ทุกวันเลยจ้า